คุณเคยเล่นสจวตถึง 500 kill ไหมครับ ผมก็ไม่เคย แต่วันนี้ผมจะเล่นสจวตและฆ่าให้ได้ 500 kill เริ่มจากเล่นทั้งหมด 265 อัตราชนะ 64.9% ดาวที่ 41 ไม่ติด 1 ใน 100 ของประเทศ แต้มอยู่ที่ 5,500 หลังจากครบ 500 kill ทุกอย่างที่ผมกล่าวไว้ข้างต้น จะเปลี่ยนไปยังไง ผมจะต้องเล่นทั้งหมดกี่ตา และล่า MVP มาได้ทั้งหมดกี่ครั้ง ไปดูกันเลยครับของคอนเทนต์ครับ ตอนนี้กดมาเจอไฮยาเตะแล้วก็มีเคสด้วยนะครับ แต่ฝั่งเรามีแก๊ก ตัวนี้เนี่ยผมพยายามที่จะซื้อ ulti ของเคสนะครับ ulti ที่ว่าเนี่ยคือการสะกิดไหล่ของเคสเฉยๆนะครับ ไม่มี damage เลย ในขณะที่แก๊กกำลังจะตายนะครับ อยู่ๆเขาก็สามารถดูดไฮยาเตะได้แบบดูดแบบแรงมากอะ จนทำให้ไฮยาเตะสิ้นใจไปครับ และ kill ที่ 2 ก็ตามมาติดครับ หลังจากที่ไฮยาเตะเพิ่งจะรีเลือดมาผมก็ เลยนั่นแหละครับผม จากการที่เป็น carry มาหลายสิบปีนะครับผมจะบอกว่า carry อย่างเราเนี่ยจะต้องรวยนะครับผมมีอะไรให้ฟาร์มก็ฟาร์มไปครับ ตีป้อมตัวเองได้ผมคงตีไปละคือมุ่งเน้น ด้วยความที่เกมชนะที่ป้อมผมเลยพยายามจะเอาบ้านนะครับแต่หารู้ไหมว่าด้านหลังมีศัตรู3ตัวที่พยายามจะมาปิดดักผมและด้วยความใจถึงของแก๊กเขาเลือกที่จะเปิด ulti ดูดทั้ง3คนซ้ายทีขวาทีแต่ก็ไม่วายแก๊กแตกสลาย ด้วยความแค้นนี้ผมจึงเข้าไปกระแทกป้อมจนป้อมแตก และเราก็ได้เคลื่อนทัพมาที่เลนกลางเพื่อที่จะเอาป้อมกลางนะครับแต่เหมือนฝ่ายตรงข้ามจะไม่ยอมผมเลยฝากลูกน้อยหน่าไปให้ลีเลน่า โอ้พี่ รอดได้ไงวะ เคสมันจะมาเทนะครับแต่ปัจจุบันผมฟรีอุ้ยยังไงฟรีฟรีมี2ครับผม ulti จะรียิงยิงยิงเดี๋ยวไฮยาจันติผมรอเก็บ ulti ไว้แล้วก็เรียบร้อยตรงตามแผน ฟรีฟรี เลียหน้ามันอยู่ในพุ่มหรือเปล่า ได้ไหมโอ้ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอากลางให้ก็ได้นะครับ วิฉลามสวยจัดแล้วก็ลาก่อน และเพื่อไม่เป็นการได้เปรียบจนเกินไปครับเพื่อนเลยกดยอมแพ้แต่ผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะเราควรจะกระทืบเขาให้มากกว่านี้ และตรงนี้เหมือนจะเกิดการปะทะเกิดขึ้นครับผมแต่คนเดียวที่ผมเล็งอยู่ก็คือไฮเตะหลังจากที่ไฮเตะตายผมก็ได้เกาะเกิดมาพอดีครับแล้วเฟรนก็ลำผม ลำฟิกปลาดอกโดนผมกด skill 2ไม่ติดเคียวก็ไม่เซ็ตไว้ลุกขึ้นมากด skill 2และ ulti เข้าป้อมมาได้ yes ผมรอด จบเกมนี้ผมก็ได้ MVP ครับผมแล้วผมก็ได้มา7 kill จาก500 ตาที่
โหพี่
20 แล้วครับผมฆ่าไปแล้ว 164 kill ส่วนใหญ่ผมจะกดมากาตี้นะครับจึงทำให้ผมกับโรมเนี่ยเล่นค่อนข้างที่จะเข้าขากันดีนะครับเมื่อไหร่ที่แก๊กดึงได้ผมจะมีโอกาสฆ่าได้ถึง 70% แต่ถ้าเป็นตัวนี้โอกาสก็จะลดไปอีกครับและถ้าเป็นในตัวนี้ก็ ตัวใครตัวมันครับโอ้โหแล้วคุณพี่มาทำอะไรกัน3ตัว4ตัวเนี่ยเฮ้ย ใครก็ได้ช่วยกู เฮ้ยจังหวะนี้ครับแก๊กดึงสวยครับเข้ามาในป้อมยิงฟรีฟรีแล้ว flicker มา เซฮ่าฮ่าฮ่า เซ ฮ่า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  อ้าว มีคนยังไม่เข็ดครับผมเดี๋ยวผมจะรอระยะประชิดกว่านี้แล้วก็ ชุบ flicker แล้วแปะ ulti อุ๊บ skill หนึ่งเรียบร้อยหัวแตก มาตอนนี้ผมได้หมดบอกเลย อย่างห้าวอ้าวเราดูดึงอย่างนี้ดึงโดอย่างนี้โอ้โห ulti มา ulti มาปัญญาเกิดนี่ไงโดนไปดิ นี่ไง เดี๋ยวเราจะทำการสลายป้อมนี้นะครับ คลิปเข้าแบบนี้ก็ซอยซอยเลย เฮ้ยไปแล้ววะดึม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 มีการเกิดเหตุประทะเกิดขึ้นครับผมจะไม่ยอมอยู่เฉยแปะให้ขัดจังหวะ ulti ยิงโอ้โหไม่ตายข้างหลัง นาคอจะตายครับผมเตรียม flicker เลยอะ flicker ตาย โดนไปดีเฮ้ยแบทแมนครับ ผมกด ulti รอเลยแบบรอเลยอะมาดิ คือปกติผมจะออกเป็นรองเท้า ลด cooldown นะครับผมแต่ว่า รอบนี้ CC เยอะนะผมก็เลยจะเป็นที่ต้องออกรองเท้ากัน CC แล้วก็นี่ไงแล้วก็ยิงไปดีคิกซี่จะไม่ใจจ้า <laughs> เฮ้ยแบทแมนกด skill 2ทันนี่ไงก็ไม่ตายอุ้ยโอ้เชี่ยใครเนี่ย นี่ไง ตัวเดียวที่ต้องระวังคือแบทแมนนะครับผมตอนนี้คือผมต้องแบบกด skill 2ให้ทันนี่ไง มาอีกแล้วเอ้ยโอ้ยไม่โดน แล้วผมแปะให้เลยครับขัดจังหวะให้แล้วยิงอย่างนี้ ไม่เป็นไรครับผมมีดาบถึกอยู่โอ้ยแล้วข้างหลังนาคอส เอ้ย เฮียกับตาย เฮ้ยแบทแมนมาอีกเฮ้ยโอ้แกนะตายแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อนมึงเป็นใครเนี่ยมึงกล้าขนาดนี้เลยเหรอ มึงกล้าเลย บักภาคนี่ บักภาคแปลว่าอะไรครับทุกคน คือ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้ความหมายอะแต่อยากพูดเฉย สวยฮะได้ dark ไป คิดว่าน่าจะจบได้หรือเปล่านะแต่ว่าอีก2ตัวกำลังจะเกิดนะครับก็ต้องทรงๆไปก่อนโอเคผมได้ก็เกิดพอดีเดี๋ยวเราจะเซตเป็นเคียวนะครับ ถ้าผมมีเวลามากกว่านี้ ผมก็จะเซตเป็น ลูกแก้วนี่ไง นี่ไงอุ้ยโอ้โหดูดสวยครับดูดแรงมาก ผมกดถึง ไปไหนคิกซี่ขอทีน่ะ คิกซี่ขอทีเถอะสวยดี แล้วเหลือนาคอสตัวเดียวบอกเลยว่ากันยากมากครับผมเพราะว่า ตัวเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ตึงนี่ไงคุณมาผมแปะเลยอะ เรียบร้อยครับเกมนี้ผมก็ชนะไป หลังจากจบเกมนี้ผมก็ได้ไป173 kill แถมผมยังได้ MVP ด้วยไอ้หมอนี่มันไม่ธรรมดาหมอนี่มันไม่ธรรมดา ถ้าสังเกตพวกคุณเนี่ยจะเห็นว่าผมเนี่ยไม่ค่อยจะห่วง skill นะครับผมเนี่ยจะไม่ห่วง ulti เลยเจอใครกูแปะหมดอะเพราะผมจะเน้นลด cooldown เป็นพิเศษลดได้ 40% เนี่ยยิ่งดีเลยเพราะ ulti ของโจ๊กเกอร์หลังใช้ใส่ศัตรูเขาจะได้พลังงานมา3แต้มตีปกติใส่ฮีโร่จะได้1แต้ม skill 1ใส่ฮีโร่จะได้2แต้มเมื่อครบ4แต้มจะทำให้เขาตีเร็วขึ้น 50-80% ตามเลเวลและได้ความเร็วขึ้นที่ 20-30% ตามเลเวลและจากนอกนี้ทุกๆการตีธรรมดาจะลด cooldown skill 1ลง 1.5 วิเมื่อเราฆ่าหรือช่วยฆ่าทุกอย่างที่ว่ามาจะใช้ได้อีกรอบหนึ่งทันทีอารมณ์เหมือนบัตเตอร์ไฟคิวเลนครับแต่ผมแค่หลอกกว่า เอาล่ะเหลืออีก327 kill ไปกันต่อครับผม
A king never wavers. A king never bends. A king never relies on others. A king never gives up.
ผมมี trick เล็กๆน้อยๆในการใช้ ulti นะครับ เวลาที่เราจะโดน stun เราสามารถใช้ ulti หยุดหรือหลบศัตรูได้นะครับ แต่ต้องกะดีๆนะ แล้วก็ใช้ในการหลบหนี ulti บวก flicker จะทำให้เราหนีออกมาได้ไกลขึ้นอ่ะจะยอมแถมให้อีกก็ได้ เมื่อไหร่ที่เราโดน assassin ไปชิดตัว ให้เราหามุมติดกำแพงไว้นะครับ เมื่อกด ulti มันจะเป็นการดีดตัวเองออกมา และถ้าเป็น assassin ที่ไม่มี skill ตาม ก็จะทำให้มีโอกาสรอดมากขึ้นครับ อันนี้เป็นตาที่ 69ครับผม และผมฆ่าไปแล้ว 491 ซึ่งก็หมายความว่าผมเหลืออีก 9 kill เท่านั้น ภายในเกมนี้ผมจะสามารถถึง 500 kill หรือเปล่า ผมจะต้องฆ่าให้ได้ 9 ตัว หรือมากกว่านั้น มาดูกันครับว่า ตาที่ 69 นี้จะจบคอนเทนต์เลยหรือเปล่า เดี๋ยวหลังก่อนแล้วกัน <coughs> จะเตะมึงก่อนเลย เฮ้ย flick ใส่เลยครับ โอ้ยฮาเตะ flick วันนี้ skill หนึ่งผมลินี่ไง หวานเจี๊ยบจัดมาแล้วครับ1 kill เหลืออีก8 kill เท่านั้นขอให้มันจบที่ตานี้ไม่อยากเล่นจ็อกเกอร์อีกแล้ว <laughs> ตัวนี้ผมแปะเลยแล้วกัน ได้ไหม1 kill ไปดี1 kill ไปดีมูลาดยังไงครับ อย่างเงี้ย มานี่ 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 ไป หนีไปก่อนเลยน้อง แล้วอารัมมาทำอะไรตรงข้างรังผมเรอจับดิจับจับ คือเราให้เขาจับได้เลยนะครับ โอเคจับได้เลย เพราะว่าไฮเตะไปรีแล้วผมก็จะ รอแปะเลยครับคิวที่3หวานเจี๊ยบ แบบหอมฉุยอะ โอเคนะครับ เล่น carry นี่จำเป็นที่ต้องเอ้ยนาตยาหลบแปะเลยจะไปไหนครับหลบหลบ เดี๋ยวเขาจะ skill อุ้ยโอ้ยโดนอยู่ดีเดี๋ยวมาขอได้ปะ เซ อีก kill แล้วอย่างนั้นเหรออีก5 kill สินะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนรองเท้านะครับเป็น รองเท้าลด cooldown แล้วกัน นะครับ ตอนแรกก็กะจะมากันซีซงซีซีเนี่ยอุ้ย แต่เหมือนว่าเกมผมจะทรงดีนะครับผมก็เลยจะเอาเป็นลด cooldown มายิง อารัมเลย เฮ้ยมลาด มาดีก็รอแปะอยู่เลยครับแล้วผมกด skill 2คูณสับผมไม่เข้าหรอก ขอตัวก่อนตายโอ้ยเชี่ยใครได้วะ ฝากด้วยแล้วกันนะเมจ เดี๋ยวผมจะไป เลนกลางที่ไหนมีไฟที่นั่นจะต้องมีค่า เพราะกูจะเอา kill ยังไงล่ะ อีกแค่5 kill เท่านั้นนะเฮ้ยโอ้ยแปะเลยแล้วกันแล้วผมกด skill 2อาเลนโดดผมไม่เข้าหรอก1 kill โอ้โห ขออีกสัก1 kill ไม่ได้เอ้ยขอได้ไหมyes ยิงอารัมครับอารัม ผมแปะหมดเลยนะผมไม่สนใจนะคือเพื่อนตายก็ตายกูขอ kill <laughs> <laughs> ขอโทษที่เป็นคนเลวนะครับทุกคน แต่เพื่อคอนเทนต์ แปะเลยขอได้มาดีไง เราอูลาดรออยู่นานแล้วเพื่อนสวยดี คิวหนึ่งครับ คิวสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุดเรียบร้อยครับ500 kill แล้วครับผมตอนนี้โจ๊กเกอร์ผม บรรลุ500 kill เป็นที่เรียบร้อยยัสนาตยะยัสอารามก่อนเลยแล้วกันเอาวิ่งช้าวิ่งช้าแล้วแปะอีกทีนึงหวานเจี๊ยบ ตอนนี้เป็น501 kill นะ โอ้โห รอมูลาดครับมูลาดเขาดูทรงจะมาดีก็รอแปะอยู่นานแล้วว่า หอมฉุยอะอะไรเนี่ยยิงฟรีฟรี ฟรีฟรีฟรี หลังจากที่เฮ้ยมูลาดมา step เดิมเลยมาผมรอแปะเลย ขอแปะหน่อยได้ไหมล่ะ ขอ ยิงหน่อยได้ไหมล่ะ ฟรีฟรีโอ้ย yes ในที่สุด ผมก็ทำได้แล้วครับทุกคน500 คิว และแล้วสิ่งที่ผมทำมาตลอดทั้งเดือน ก็สำเร็จผลแล้วครับ ผมฆ่าได้500 คิวผมเล่นไปทั้งหมด69 เกม MVP ทั้งหมด48 ครั้งและตอนนี้ดาวผมอยู่ที่74ผมได้ดาวจากโจ๊กเกอร์เนี่ย33 ดาวครับผมจากที่ผมเนี่ยไม่ติดอันดับประเทศเลยขอนำเสนอ โจ๊กเกอร์เมสแดงนั่นเองนะครับว้าฮ่าฮ่าโหภูมิใจมาก ภูมิใจมากผมไม่เคยติดเม็ดแดงเลย คือถ้าไม่เป็นคอนเทนต์หรืออะไรเงี้ยผมก็จะไม่เล่นตัวนั้นๆซ้ำหรือแบบศึกษามันอย่างจริงจังนะครับอันนี้คือในส่วนสุดท้ายนะครับอันนี้ผมมาพากในส่วนสุดท้ายนะครับซึ่งคลิปเนี้ยเป็นคลิปดองนะครับเมื่อ เดือน2เดือนที่แล้วอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้ตรงกับ patch ปัจจุบันนะครับแต่ทุกอย่างก็คือผมเล่นเองผมไม่ได้จ้างใครเล่นหรืออะไรก็ตามนะครับทำเองหมด นะครับแล้วก็เจอกันคลิปใหม่ในอีกเดือนหน้ามั้ง <laughs> ตัดนานอยู่ครับขอโทษทีนะแล้วเจอกัน ในคลิปใหม่หรืออยากจะเจอกันก่อนก็ไปเจอกันในไลน์นะจ๊ะ ไปแล้วผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บจุ๊บหน่อยเอ้ยจุ๊บหน่อยเร็วๆมาเจอกันนะผมบ๊ายบายกมุยส์